สนับสนุนโดย Exclusive Journey The Best Way to Fly The Greatest Way to Travel เอส เค Vogue We Expert Face Skin พบกันที่เซ็นทรัลพระรามสอง เซ็นทรัลพระรามสาม และซีคอนสแควร์
ตามสบายนะมึง แม่กูไฟเขียวละ
แล้วแม่มึงอยู่ไหนวะ
แม่กูอยู่ในห้องอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจหรอก
อ้าว แล้วไอ้แฟนอ่ะ มันทำไมไม่มาด้วยอ่ะ
มันจะมาได้ไงอ่ะ เจ๊มันโหดจะตาย
เออนั่น
แม่งกากจริงๆเลย
เออ
เดี๋ยว เล่นเช็ดเหรอวะ
เฮ้ย นั่นไงเจ๊อ่ะ มาแล้ว
เฮ้ย กูมาแล้วเว้ย
กินถึงไหนวะ
เออไม่เริ่ม
ไม่ถึงไหนเลย เพิ่งมาเหมือนกันเนี่ย
แก้ว แก้วกู แก้วกู
เฮ้ยใจเย็น
มึงไปไหนมาวะไอ้เจ็ด
เออนะ
เออไหนเฮียอะไร มึงไม่หาสาวมาใช่ไหม
หาสาวเชี่ยอะไร เฮ้ยลิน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 เปิดให้เปิดเลย
งั้นกูไปหาขนมเพิ่มก่อนนะเว้ย
เออเอาเกี่ยวกูด้วย
แก้ว
เออ
เอาไปเลยเอาแก้วกูด้วย พวกมึงว่าไหม
แล้วแล้ว
ข้อสอบวันเนี้ย แม่งโคตรยากเลยว่ะ
ยากเหรอวะ
โอ้โห ขึ้นเลย ขึ้นเลยกูขึ้นเลย มึงทำได้เหรอ
เออ นิดหน่อยอ่ะ กูว่ามึงยากอยู่คนเดียวอะไรแฟง
โอ้โห พ่อมึงสิ กูเห็นมึงอ่ะ ลอกอย่างเดียวเลย มึงอะไรตัวลอกด่าแต่กู
พ่อกู
ว่าพอกัน มึงก็อ่านหนังสือบ้างดิวะ กูเห็นสอบทีไรมึงแม่งบ่นทุกที
เฮ้ย
แม่งเท่กูอีกแล้ว
เฮ้ย อย่างนี้แหละ มึงมีเมีย เฮ้ย มึงคุมเมียมึงดีๆดิวะ
ได้เลย นี่มึงดูนี่มึงดูนี่มันนี่มาจ้าเมียจ๋า ขน้องมันนี่มา
อะไรของมึงเนี่ย โอ๊ยออกไป โอ้ย
โอ้
ได้ไง
กูนึกว่าจะไม่มาละ
เฮ้ย เฮ้ย มาแม่งช้าลีลาอีกนั่งเลยนั่งเลย
มานาน
ลินนี่ลินนี่
เฮ้ย เมากันยังวะ
โอ้ยยังเพิ่งกินเอง
ลินให้มันลินให้มันลินให้มัน
เออแล้วนี่บ้านไอโก้ไม่มีใครอยู่เลยเหรอวะ
แม่มันอยู่ในห้องอ่ะ
ไปเว้ยไม่ได้กูกินไม่เป็นอ่ะ วางไว้ก่อนนะ
เฮ้ยหยุดสิวะ เฮ้ยที่กูนะเฮ้ย
เฮ้ยมาดิหยุดหยุดเริ่มด้วยกันหยุดหยุดมัน
เดี๋ยวหมดแก้วเลยเว้ย
อ่า ยังไม่เติมแก้วยังไม่เติม
สงสัยแม่กูกินขนมไปหมดแล้วว่ะแม่ง
ทำเติม ครับ
พวกมึงมาแล้วเหรอวะกูว่าจะฝากซื้อขนมซะหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกมึงเราเน้นดื่มเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงมามากินกันกินกันเฮ้ย
อ้าวแก้วกูเหรอวะ
มามามา
เฮ้ยมาชนเฮ้ย
แก้วกูไม่มีเฮ้ย
รีบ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 เทเฮ้ยรีบเทเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
เทให้หัวหน้าหน่อย
มาครบทั้งทีอ่ะเฮ้ยเร็ว
จะดีเหรอวะกูกินไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทั้งทีเนี่ย
การที่เรา
ของมึงอะติว
ผู้นำเนี่ยนะ
เฮ้ย
แล้วไงต่อวะมึงอ่ะ
เฮ้ยกูไม่กินไม่เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ยครบแล้วเฮ้ยมาชนเฮ้ย
มามา
มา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 เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสามสามสาม
หมดแก้ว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 
เฮ้ยกูนึกอะไรสนุกสนุกออกแล้ว เรามาเล่นเกมกันดีกว่า
เกมอะไรมึงวะ
เกม Truth or Dare
อืมอืม
เกมอะไรมึงวะ โอ้ยไม่เอากูไม่เล่นนะเว้ย
เฮ้ยแล้วมันเล่นยังไงวะ
โอ้ยโง่เอ้ยอันนี้ถามแล้วมึงตอบตามที่เขาถามมึงอ่ะไม่ก็ทำตามคำสั่งที่เขาสั่งมึงอ่ะโอ้ย
เออ เอาดิ กูก็อยากรู้ความจริงของมึงเหมือนกัน
เฮ้ยกูกูว่าไม่ต้องเล่นหรอกวะ
เออ นั่นดิกูขี้เกียจอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ยพวกมึงอุตส่าห์มากันแล้ว มามานี่นะเว้ย
หมุนเหรอวะ
หมุน
วางไว้ตรงกลางเลยวะ
มา
เฮ้ยเจ้าของบ้านหมุนเว้ย
เตรียมตัวนะ
บ้านแม่งหมุนเองเลยเว้ย เฮ้ยทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ
ก็มึงอะแหละ เอาทุนเลยแด
เฮ้ย
เรื่องมาเรื่องมา
เฮ้ยถ้ากูเอาแดเนี่ยพวกมึงคงทำให้กูทำอะไรเหี้ยๆแน่นอนอย่างนั้นกูเอาทูสละกัน
ดีมากงั้นกูเป็นคนถามก่อนนะตาต่อไปมึงเป็นคนสั่ง
เออเอ้ยเอาดิเอาดิถามเลยถามเลยกูอยากรู้เนี่ย
อืม วะวะมึงชอบผู้ชายหรือผู้หญิง
โอ้โห
โกหกกูแช่งนะเว้ย
กูชอบหมดนั่นแหละ
เฮ้ยมึงชอบจริงเหรอวะ
เฮ้ยจริงๆปะเนี่ย
เฮ้ยแม่งต่อเลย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 ไอ้ฝั่งหมุนฝั่งหมุนหมุนหมุนเลย
ลุ้นลุ้นเว้ย
โอ้ย
ใครวะใครวะ
เฮ้ย
อ๋อใครถามมากูถามเองเฮ้ยกูถาม
อะไรวะ
รวมถามกูนะเว้ย
มาวะ
อ๋อท่านหัวหน้าครับ
ครับ
ชักว่าอาทิตย์ละกี่ครั้งครับผม
โดนเนี่ย
เฮ้ยตอบดิวะกูถามเนี่ยเฮ้ย
มาดิ
ตอบเลยตอบเลย
เฮ้ยฉันทุกคนก็บอกมาดิ
โอ้ยนี่กูต้องตอบจริงๆเหรอเนี่ย
เออเอาดิมึงถ้ามึงโกหกนะกูแช่งมึงจริงๆนะมึงตอบจริงๆนะ
น่าเสียมาก
เอาดิ
กูไม่ได้นับเว้ย
อะไรวะ
โอ้สงสัยแม่งเยอะ
เยอะเยอะแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยเสียเลย
โอ๊ยแม่งเอ้ยกูไม่น่าเล่นเกมนี้เลย
มึงจะอายทำไมวะ
แล้วพวกมึงจะหัวเราะทำไมวะ ตลกไง
เออเออต่อต่อต่อ มา
เอาเลย
มาดิเอาดิ
ไอ้หมุนเฮ้ย
หมุนดิเออ
ให้เสียให้เสีย
ตอบไง
เก่งจริงหมุนเลยหมุนเลยดิหมุนเลย
เฮ้ย
ไอ้แฟง
เฮ้ยไม่เป็นไร คนจริงอย่างกูอะตอบได้ทุกข้ออยู่แล้วเว้ยมึงถามมาเลย
งั้นได้สักแค่ไหน
งั้นมึงเอาทุสนะเว้ย
อะ
คำถามเหรอคิดแป๊บนึง
จัด จัดไปเลย
คำถามนะ
เอาเด็ดเด็ดเอาเด็ดเด็ดเฮ้ยเอาเด็ดเด็ด
แล้วกูถามว่า จูบแรกของมึงอะตอนอายุเท่าไหร่วะ
โอ้ คำถามแม่งอ่อนชิบหาย
เฮ้ยเปลี่ยนแล้วนะเว้ย
อย่างมันแม่งต้องมันโหดโหดด้วย
โหดกว่านี้
ต้องโหดโหดกว่านี้
ถามแค่เนี้ยแหละมึงตอบได้เปล่า
มา
แค่นี้ต่อมา
กี่ขวบวะเนี่ย
จูบแรกเหรอ
เออดิ
เมื่อไม่นานมานี้เองว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
จริงเหรอวะ
ใครวะยังไงกันวะ
จริงเหรอวะ นี่ถ้าไม่ถามนี่กูคงคิดว่ามึงโดนมาตั้งแต่ป สามแล้วเนี่ยปหนึ่งวะ
ใครวะ
เอ้ยกูตอบคำถามแล้วจบจบจบมามา
มาเลย
ต่อมา
ต่อต่อต่อเลย
หมุนเลยหมุนเลยต่อเลย
หมุนหมุนหมุนมึงไง
นี่อ่ะนี่อ่ะดูดูดูท่านแฟงดูเฮ้ยเบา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 
มา
มึงเลยโหอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ก็กูไม่รู้จะถามอะไรมึงไง
ไม่ต้องถามอะไรกูดอกกูเอาแด
เฮ้ยเฮ้ยได้จัดไปเลยเว้ย
มา
เลียหูโก้
เฮ้ยดูหน้าดูหน้ามัน
เฮ้ย เลือกเองนะเว้ย เลือกเองนะ
แล้วทำไมต้องเป็นกูวะ
หูสวย
เฮ้ยอย่าแล้วเว้ยมึงอย่าแล้วเว้ยคำสั่งเป็นคำสั่งนะ
เอาไงดีวะ
เฮีย
หยุดเฮ้ย
ลงเลยลงเลย
มืออยู่เฉย
เฮ้ยทำไมต้องทำอย่างนี้กับกู
ไอ้กล้องอย่างเยอะเฮ้ยเสร็จ
เร็วดีวะเฮ้ย
ไม่จริงไม่คันด้วย
หูมา
หูมา
จริงเหรอวะ
เฮ้ย
นั่นหู
เฮ้ยมึงอย่าทำอย่างนี้กับกูเลยเฮ้ย
จะเสียว
เฮ้ย
อยู่เฉย
เฮ้ย
หูสวย
คนรู้ไปขอเลยสัส
เฮ้ยไปนั่งที่เฮ้ย
คนดิขอเสียงตบมือให้มิตรนะครับ
เฮียเอ้ย
เฮ้ยมึงหน้าแดงกับเชี่ยอะไรเนี่ย
เออ
เออหูแดง
บ้าตลกละ
มาพอพอหมุนต่อแล้วสัตว์
เฮ้ยไอ้หมี
โดนโดน เอาอะไรดีวะอะไรเฮ้เอาอะไรเฮ้
เอาแด
แดงเฮ้ยคนจริงอ่ะต้องทูสด้วยเออ
กูไม่มีอะไรพวกมึงถามหรอกนะ
แต่กูมี
อะไรวะ
เออเออทูตก็ทูต
อ่า
อะไรวะ
เอาเด็ดๆนะเว้ย
มึงชอบใครวะ
ฮะ
ผมแม่งโดน
เฮ้ยตอบมาเร็วๆเลย
เออไอ้แม่งโดน
เออไม่มี
ใช่เหรอวะมันต้องมีบ้างดิ
เออเฮ้ยนั่นดิกูไม่เคยเห็นมึงคุยกับใครเลยว่ะหรือว่ามึงซุ่มวะ
เออ
เปล่าไม่มีจริง
เฮ้ยมาเว้ยติวแล้วเว้ย
โอ้ไอติว
โดนแล้วมึง
ชุดถามมาดิ
กูไม่มีอะไรจะถาม
เอ้าอะไรวะ
ไม่มีเหรอวะ
งั้นเอาแดก็แล้วกัน
หืมถ้าเป็นกูนะ จะสาวไส้ให้เย็นเลย
จะให้ทำอะไรอ่ะ
แดกเหล้ารวดเดียวหมดแก้ว
เฮ้ย
จัดเลยจัดเลย
จัดดิจัดดิเฮ้ยแก้ว
นี่แก้วเฮ้ยแก้วแก้ว
กินดิ
นี่
ขี้โกงมันเนี่ยแก้วมึงป่ะ
นี่นี่อันนี้แก้วกู
แดก
ไหวไหมเนี่ย
เอาดิ
หมดแก้วเว้ย
แก้ว
หมดแก้วหมดแก้วหมดเลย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 
เฮ้ยนิดเดียว
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ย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 
สุดยอด
โอ้ยไม่ก่อนเว้ย
ใช้ได้ใช้ได้หมดจริงว่ะ
เออเฮ้ยติวหมุนต่อไหม
เฮ้ยอ่ะไอ้บอส
บอส
เสร็จกู
อะไรกูเอาแด่เว้ย
กากว่ะแน่จริงมึงเอาทูสดิหรือว่ามึงมีอะไรปิดบัง
เออเอาอะไรก็มาทูตก็ทูตวะ
เอออย่างนี้หน่อย
ทำไมมึงออกจากโรงเรียนเก่าวะโดนไล่ออกหรือลาออกเอง
ก็ทั้งสองอย่างอะวะก็กูไม่พอใจนี่หว่าที่ครูเขามาหักหลังกูอย่างนั้นน่ะ
กูเลย ไปพังห้องครูอ่ะ
โอ้ย
เออ นั่นแหละผอเลยเรียกกูไปคุยไง แต่พ่อกูไม่อยากให้ขายหน้าให้กูชิงลาออกก่อน
แม่งเชด
แม่งโหดสัตว์
ใจหยาบจริงๆนะมึงอ่ะ
มึงไม่โดนอย่างกูมึงไม่เข้าใจหรอกเว้ย
หลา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 
ไอ้นี่
เอ้ยพอพอพอ กูว่า เบียร์แม่งเหลือเยอะเลยว่ะมาชนกันดีกว่า
เออ
มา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 
เอา เอาหนึ่งสองสาม